ดังนกท่าเออครับ และ กับเรียนท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ และ กับขอบพระคุณแขกพี่น้องทุกๆท่านที่มาร่วมในงานของ ทองเบสและน้องนุ่นนะครับ พอดีใจเป็นอย่างยิ่งเห็น พ่อแม่พี่น้องเฮาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน อ่าอบอุ่นครับอบอุ่นเป็นพี่เป็นน้อง กับผมมีหยังหลายดอกครับเดินทางมาไกลแต่ว่าได้ความภาคภูมิใจจากพี่น้องทั้งบ้านเฮา ครับผม ก็ ดีใจนำลูกครับขออวยพรให้ลูกทั้งสองคนมีแต่ความสุขความเจริญ ทำหน้าที่การงานประสบความสำเร็จทุกประการ เอ่อลำลำเรื่อยๆดูแลพ่อแม่พี่น้องจุ่มบ้านเฮาคือเก่าล่ะครับ กะบ่มีหยังหลายนะครับเด้อมอบหมายให้ทั้ง พี่พิธีกรเพิ่น <laughs> ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
กราบขอบพระคุณคุณพ่อครับเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อฝ่ายเจ้าบ่าวครับเอาละครับเรามาที่ฝ่ายเจ้าสาวผมขออนุญาตเคลื่อนมาฝั่งนี้นะครับมาที่ฝ่ายเจ้าสาวบ้างครับจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ดีคุณพ่อเนาะคุณพ่อจะให้เกียรติอวยพรคู่บ่าวสาวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานวันนี้โอกาสนี้เรียนเชิญคุณพ่อครับ
ครับผมก็ถือโอกาสนี้กราบสวัสดีนะครับเนาะนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสุขุสุคนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นมื้อที่ผมดีใจที่สุดในโลกนะครับที่เห็นลูกสาว กับลูกลูกชายนะครับเป็นลูกชายกันแล้วกันเนาะนะครับ ได้ ถือว่าตกลงปรงใจกันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอกาสนี้ขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสุขุสุคนเด้อนะครับที่มาให้อัน เอ่อนะครับกำลังใจทีมงานมื้อนี้นะครับถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับสุขุสุคนบ่มีคนบอกอย่างไรครับ นะครับขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีแต่ความสุขกันแล้วกันเด้อนะครับหากันแข่งกันนะครับจะได้กันดูแลกันครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับนี่คือพระคู่บ้านพระคุณจากคุณพ่อคุณแม่เอาล่ะครับท่านผู้มีเกียรติครับเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเรียนเชิญครับบนเวทีของเราจะเหลือแค่คู่บ่าวสาวท่านผู้มีเกียรติครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นขึ้นมาด้านหน้าสักนิดหนึ่ง นะครับหลายๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้หลายๆท่านมีหลายๆคำถามครับที่เฟ้นคำถามอยากจะให้พิธีกรได้เรียนถามคำถามสำหรับคู่บ่าวสาวหลายๆคำถามด้วยกันโดยเฉพาะหลายๆปัญหาหลายๆคำถามที่ทุกท่านอยากจะเรียนถามคู่บ่าวสาวในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นพระนางนะครับในการกรองรักของเรือนสำหรับฤกษ์ดีในวันนี้เช่นเดียวกันท่านผู้มีเกียรติครับกับผมขออนุญาตเฟ้นเอาทั้งหมดสามคำถามด้วยกันที่จะเรียนถามคู่บ่าวสาวบนเวทีแห่งนี้ต่อหน้าสักขีพยานต่อหน้าท่านประธานในพิธีแขกเหรื่อที่มาร่วมงานทุกทุกท่านนะครับคำถามแรกเจอกันครั้งแรกที่ไหน เราจะเริ่มจากเจ้าสาวแสนสวยเป็นท่านแรกครับเชิญครับ
<laughs> กองเชียร์คือหลายแท้ เจอกันที่ไหนนะพี่ลุง <laughs> เจอกันครั้งแรกที่หาดคูเดือค่ะ <laughs> หาดคูเดืออุบลค่ะพี่น้อง นัดนัดนัดเบื้องหน้ากันดูใจกันนะคะ ท่องเบ็ดหล่อไปนะคะ บอกว่าเมื่อไหวแม่เนี่ยภาษาตะวันหล่อเขาไปหาดคูเดือนะคะ ไปกินไก่ทอดนะคะ <laughs> ค่ะ พอกันเทื่อแรกอยู่หันเนาะ สรุปแล้วได้กินไก่ทอดไหมพี่เอค่ะ
สรุปแล้วบ่ได้กินไก่ทอดครับ สรุปแล้วดำครับ
เอาละครับนี่คือความน่ารักของคู่บ่าวสาวท่านผู้มีเกียรติเราเจอกันบ่าวสาวเจอกันครั้งแรกต้องบอกว่าที่อุบลราชธานีนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งเลยต้องบอกว่ามีการนัดดูใจกันพบเจอกันท่านผู้มีเกียรติและสิ่งสำคัญที่สุดคำถามที่สองจากน้องนุ่นน้องทองเบสครับบนเวทีแห่งนี้คำถามที่สองนั่นคือความประทับใจซึ่งกันและกันน้องนุ่นมีความประทับใจอะไรในตัวของเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวมีความประทับใจอะไรในตัวของเจ้าสาวเชิญครับ
ค่ะตั้งแต่วันแรกนะคะที่ เอาบอกภาษาอีสานเนาะยันพี่น้อง ตั้งแต่มือแรกที่พ้อกันนะคะ ทองเบสดูแลดีมากนะคะ ดูแลดีแล้วก็จนตกลงปรงใจคบกันนะคะ ดูแลดีตลอดเบิ่งแย่งฮักแพงกันเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เหมือนว่าเขาไปงานจังสิเขาจะดูแลเราดีเป็นพิเศษนะคะ ทั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่บ้านหรือว่าอยู่งานหรือว่าอยู่สถานที่อะไรต่างๆ คือมันทำให้เราเห็นว่าเออเขาเป็นห่วงเราเขารักเราอย่างเงี้ยคือประทับใจที่เขาหักครอบครัวเขาเขาหักครอบครัวเฮาเหมือนครอบครัวตัวเองนะคะ พี่น้องกะ ประทับใจทุกอย่างล่ะในในความเป็นตัวเขานะคะ
โอ้ยเนาะ ก็สิเว้าเป็นเนาะบัดนี้เนาะ ครับกะ ครั้งแรกที่พ่อกับนุ่นนะครับกะประทับใจนะครับผมกะผมเป็น เอฟ ซี เพื่อนนะครับที่แรกครับ กะ แม่ที่แรกนะแม่ประทับใจก่อนครับแม่ก็เลยบอกว่าเออแม่มักก่อนครับ ป่านนี้แม่ก็เลยบอกว่าเออแม่มักนุ่นว่าซั่นก็เลยพอพอเห็นหน้าเราครับก็เออเราก็น่าฮักอีหลีครับพี่น้อง กะเอา แทนที่เขาจะเป็นคนเขินเนาะ เอาหอมเลยเพิ่นว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมันบ่ทันได้ฮอดจุดไคลแม็กซ์ เออพอดีกะ นัดพ้อกันครับผมกะเห็น อ่าทั้งนิสัยแล้วก็พอดีติดตามเพิ่นมาสักพักนะครับอยู่ใน จากทางโซเชียลนะครับผมกะ เป็นคนที่น่าฮักครับผมแล้วก็เก่งครับเป็นคนเก่งหมายถึงว่าด่าเก่งนะครับพี่น้อง โมแมนเราก็ด่าเก่งอยู่แต่เราก็หาเงินเก่งด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับนี่คือคำความประทับใจซึ่งกันและกันท่านผู้มีเกียรติครับและอีกหนึ่งคำถามนั่นคือคำมั่นสัญญาที่จะมอบให้กันและกันน้องนุ่นครับน้องทองเบสครับต่อหน้าท่านประธานในพิธีต่อหน้าสักขีพยานทุกๆท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับเรามีคำมั่นสัญญาอย่างไรจะมอบให้กันและกันบนเวทีเรียนเชิญครับ
ค่ะสำหรับนุ่นก็ไม่อยากให้คำสัญญาแต่ว่าอยากจะทำให้เห็นมากกว่าว่าทุกๆวันเราให้มอบมอบความรักให้กันมากน้อยแค่ไหนให้คำสัญญาเดือเฮ็ดบ่ได้ค่ะเขาก็เลยทำให้เห็นทุกๆวันดีกว่าว่ามือนี้เขาหักเขาซ้ำใดมืออื่นก็สิหักเขาซ้ำนั้นคือกันหักหลายกว่าเก่าพร้อมค่ะ
ครับกะโอ้ยเนาะไม่มายามใดคือทรงเมื่อยเขาโลดเว้ย <laughs> ครับกะสิให้คำมั่นสัญญานะครับว่าสิดูแลทั้งนุ่นและก็ทั้ง
อย่าง
เออประกาศ
ทองเบสเขาบอกว่าก็จะดูแลทั้งนุ่นและก็ลูกในท้องให้ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้น้องนุ่นก็มีมีน้องแล้วสี่เดือนนะคะ คือผู้ลางคนเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเออท้องท้องแล้วจังแต่งสิบ่แม่นค่ะคือมัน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 ท้องมันท้องก่อนจังแต่งก็จริงแต่ว่าเขาหามือแต่งก่อนเขาหูว่าเขาท้องนะคะพี่น้อง ต้องขออภัยพี่น้องเลยที่บ่ทันได้บอกมื้อนี้เขาอยากเอามาเซอร์ไพรส์พี่น้องทั้งหน้าเวทีและการไลฟ์สดนะคะพี่น้องตอนนี้ก็สี่เดือนแล้วขอบคุณทุกคนที่ให้ความให้ความยินดีนะคะผู้ลางคนก็หูแล้วล่ะผู้ลางคนก็บ่ทันหูก็บอกให้หูทั่วกันมื้อนี้ว่าตอนนี้น้องนุ่นกำลังตั้งท้องนะคะแล้วก็กำลังทำงานทุกวันเหมือนเดิมนะคะ <laughs> บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนคือเก่าค่ะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ได้ลูกสาวนะคะหนึ่งคนค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องน้องน้องสายพินนะคะ
เอาละครับแขกผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านครับหลายๆท่านบอกว่าโอ้โหต้องบอกในวันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะครับต้องบอกว่าทั้งสองนอกจากเป็นทองแผ่นเดียวกันและในวันนี้เช่นเดียวกันถือว่าเป็นการประกาศให้กับทุกท่านได้ทราบว่าเราร่วมแสดงความยินดีในการครองรักครองเรือนแล้วยังร่วมแสดงความยินดีที่จะมีทายาทตัวน้อยๆให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชื่นชมอีกด้วยนะครับท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านครับสิ่งสำคัญที่สุดอยากจะให้คู่บ่าวสาวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานขอบคุณท่านประธานในพิธีขอบคุณพระคู่บ้านนั่นคือพระคุณจากคุณพ่อคุณแม่และสิ่งสำคัญที่สุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับอย่าลืมขอบพระคุณแขกทุกๆท่านที่อยู่ในงานแห่งนี้โอกาสนี้เชิญครับ
ค่ะวันนี้น้องนุ่นก็น้องนุ่นกับทองเบสนะคะแล้วก็ทางครอบครัวต้องขอขอบคุณนะคะขั้นตอนแรกคือขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติท่านประธานนะคะแล้วก็ พี่น้องสุภูสุคนนะคะทั้งพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี รวมไปถึง ทีมงานหมอลำเวทีเครื่องเสียงทีมงานไลฟ์สดต้องวันนี้ต้องขอบคุณไลฟ์สดจากพี่จุนบ่าวภูไทยสตูดิโอด้วยนะคะที่มารวมกันร่วมงานแล้วก็ขอบคุณคำยินดีขอบคุณผูกแขนออนไลน์ด้วยนะคะพี่น้องทั้งไลฟ์สดกับมี่นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้ความสนใจให้ ให้เป็นเกียรติในมือนี้เนาะสำหรับเราสองคนคือมันรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างไรที่พี่น้องเฮา แสดงความยินดีหลักกะ ขาดตกบกพร่องมองใดน้องนุ่นกับท้องเบสต้องขออภัยน้ำหลายๆคือปกติเบาเก่งต้องขึ้นขึ้นหานมากมือนี่มันคือเบา ลิ้นพันกันคุกคุกคล้ายๆจะได้บุ <laughs> คือมันมาขั้นได้ลองบ่ท้องเบส อ้าวเดี๋ยวตัวนี้กะขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยพี่น้องผู้ใดที่มาที่หลังกะเลือกนั่งโต๊ะได้เลยนะคะหลักกะ ด้านนี้ก็จะเป็น เบียร์เหลืออีกเพียบเลยลงทั้งหมดสิบห้าถังนะคะสิบห้าถังคูณ สี่ อืมจะมันสิตกจากลั่งกะกินซอยกันให้มันเบิดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอามื้อนี้เดี๋ยวบ่ว่าอะไรอย่าห่างเนาะมัน มันสวยแล้วเขาสิได้ฟังล่ำกันนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือคำขอบคุณครับและสิ่งสำคัญที่สุดหลายๆท่าน เอฟ ซี บอกว่าอยากให้คู่บ่าวสาวแสดงความรักบนเวทีใช่ไหมครับ หลายๆท่านบอกว่าโอ้โหอยากเห็นน้องนุ่นและน้องทองเบสนะครับแสดงความรักบนเวทีแห่งนี้ด้วยการหอมแก้มนะครับเพื่อแสดงความรักเอาเป็นว่าเราจะสวมกอดก่อนครับน้องทองเบสน้องนุ่นครับเราเป็นโอบกอดกันก่อนครับเอาละครับโอบกอดกันก่อนนะครับ เราจะเริ่มจากเจ้าสาวแสนสวยหอมแก้มแทนคำขอบคุณในวันนี้ครับขอบคุณเจ้าบ่าวที่ให้ตามคำมั่นสัญญาเดินทางมาเข้าสู่พิธีมงคลสมรสตลอดจนให้ความรักความเอ็นดูเจ้าสาวพร้อมกับครอบครัวของเจ้าสาวเช่นเดียวกันเจ้าสาวแสนสวยเชิญครับ ทุกท่านครับเสียงปรบมือเพื่อร่วมแสดงความยินดีครับ เจ้าบ่าวสุดหล่อของเราครับขออนุญาตหอมแก้มเจ้าสาวครับแทนคำขอบคุณเช่นเดียวกันเสียงปรบมือดังๆครับ เอาละครับทุกท่านครับคงจะให้คู่บ่าวสาวได้ลงไปบันทึกภาพพร้อมกับขอบคุณแขกด้านล่างนะครับเพื่อแทนคำขอบคุณที่ทุกท่านเสียสละเวลามีค่ามาร่วมเป็นสักขีพยานโอกาสนี้เชิญคู่บ่าวสาวครับขออนุญาตเชิญครับ เอาละครับขอบพระคุณคู่บ่าวสาวและสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ครับเพื่อเป็นการเปิดบรรยากาศของกิจกรรมการแสดงบนเวทีแห่งนี้มหรสพหมอลำซิ่งบนเวทีกระผมขออนุญาตเรียนเชิญ